ในยุค ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าจะเรียกได้ว่าอีท ศุภักษรคือเจ้าพ่อหนังรักวัยรุ่นอันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
ก็เขาก็พูดกันอย่างนั้น เขาให้ฉายาสมญานามกันในช่วงนั้นนะฮะว่าเป็นอย่างนั้น
นั่นหมายถึงว่าเป็นผู้กำกับที่โชคดีที่สุดที่ได้อยู่ใกล้ดารา หนุ่มๆสาวๆที่เป็นคนรุ่นใหม่
ก็อาจจะเป็นกึ่งกึ่งกึ่ง สั้นๆว่าคือเมื่อก่อนไม่มีดาราที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ เขาจะใช้ดาราที่มีอยู่ประจำอยู่แล้วอย่างอย่างเขาก็เป็นคู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณมิตรเพชรราสมบัติอรัญญา สรพงษ์ชาตรี กับ ใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต้องเป็นเป็นนวรัตน์ต้องเป็นอะไรต่างๆเนี่ยฮะ
ต้องเป็นจารุณีสุขสวัสดิ์หรืออะไรอย่างนี้ที่คู่กับทูลฮิรัญทรัพย์หรืออย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้ว เรามาเปลี่ยน ว่าทำทำไมทำไมต้องต้องเป็นต้องเป็นดาราอย่างนั้น คนรุ่นใหม่ก็เป็นสามารถที่จะเป็นดาราได้นะดาดาราหนังใหม่ ก็สามารถเป็นได้ก็ก็เปิดโลกของของดาราวัยรุ่นขึ้นมา ก็ดาราวัยรุ่นหน้าใหม่ๆขึ้นมาจากมหาลัยขึ้นมา
ก่อนหน้านั้นเป็นจะเรียกว่าหนังไทยเป็นประเภทใดครับบู๊แอคชั่นล้างผลาญหรือยังไงครับ
ก็เขาก็มีครบทุกรสนะฮะแต่ไม่มีหนังที่จะที่จะเป็นหนังเยาวชนหนังวัยรุ่น
ครับ อืม
ไม่มีหนังวัยรุ่น นะฮะหนังวัยรุ่นก็จะเป็นหนังถ้าเป็นหนังวัยรุ่นก็จะเป็นหนังที่ออกไปในในทางของของดราม่า อ่าเป็นหนังชีวิต
เรียกว่าเปิดชีวิตวัยรุ่นความสนุกสนานของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง แต่ แต่เราเรามาเปิดมาเปิดมาเปิดโลกของวัยรุ่นในเรื่องของความสุขความสนุกสนานในวัยวันชีวิตของเขาความรักอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยกลายเป็นกลายเป็นเป็นเป็นการเริ่มต้นของการเปิดโลกหนังวัยรุ่นขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดความประสบความสำเร็จแล้วก็มีการสร้างหนังวัยรุ่นตามกันมาเยอะแยะมากมายก็ก็เลยกลายเป็น สมญานามว่าเจ้าพ่อหนังรักวัยรุ่น
ประมาณยี่สิบกว่าเรื่องได้นะประมาณ
ที่ทำตอนนั้นกว่าจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะฮะจนกว่าจะเลิกจากวงการหนังประมาณยี่สิบสองเรื่องครับ
ครับเรียกว่าทุกวันนี้เรียกว่าเลิกจากวงการหนัง
เอ่อเลิกเลิกจากวงการหนังแต่ก็ยังยังมีการให้คำปรึกษาอยู่บ้างหรืออะไรอยู่บ้างนะครับมีการชักชวนให้กลับไปบ้าง
อืม
แต่ <laughs> ยังลังเลอยู่
เรื่องแรกในยุคนั้นยี่สิบกว่าปีที่แล้วเรื่องแรกที่ทำคือชื่อเรื่องอะไรครับ
รักทะเลน
รักทะเลน
ฮะ
พระนางคู่นั้นคือ
พระนางทั้งหมดก็จะมีอยู่หลายคู่
ครับ
นะฮะพระนางก็คือจะเป็น เอ่อมี มีเล็กกับกบมี มีแท่นนะฮะมีแท่นกับแอลมี เอ่อมีแท่นมีแท่นมีแท่นกับกอล์ฟ
ครับ
มีสงกับแอล เนี่ยฮะ
เล็กนี่หมายถึงเล็กปรีชาชนะภัย
ไม่ใช่ฮะอันนี้คือเล็กก็คือจะเป็นเล็กเอ่อเอ่อเป็นพระเอกของคณะสถาปัตย์
อ๋อ
นะฮะก็คือเป็นดาราใหม่หมดเลยหกคน
โอเค ครับ
นะฮะหกคนมาจากมาจากจุฬามาจากธรรมศาสตร์นะฮะมาจากศิลปากรมาจากรามคำแหงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คุณยิ่งนึกยังไงตอนนั้นถึงถึงได้อยากจะนำเรียกว่าดาราใหม่ๆจาก มาร่วมมหาวิทยาลัยเข้ามา
คือเรามองว่า เอ่อ ตอนนั้นคือเริ่มจากการเขียนหนังสือชุดนิยายนักศึกษา
ครับ
แล้วก็ เอ่อเขียนหนังสือชุดนี้ขึ้นมาเป็นเพราะพี่ต้อยมานพยมุไทย เป็นคนบอกว่าให้เขียนอะไรที่มันสนุกสนุกออกมาในโลกของของของมหาลัย นะครับก็ ก็เป็นครูคนแรกแหละที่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 บอกว่าให้ให้ให้เขียนในสิ่งที่เรา นำความสุขสนานในมหาลัยออกมาบ้างสิมัน
อืม
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ นะก็ ก็เขียน ทีนี้เราก็มาเขียนว่า มหาลัยเนี่ยมันถูกมองว่า เป็นอะไรที่ที่ดูแล้วแบบ ยิ่งใหญ่สูงค่า
ครับ
นะครับมหาลัยเราก็แต่ เรามาบอกว่ามหาลัยเนี่ยไม่ใช่สวงสวรรค์
อืม
พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่เทวดา
ครับ
เขาเล่าเรียนภาคเพียรวิชาและถูกเรียกว่าเหล่าปัญญาชน
อืม
แท้จริงเขาใช่เลอเลิศประเสริฐในทุกแห่งหนจริงแท้ของเขาคือคนดีเลยประคน คู่กัน มันก็จะมีชีวิตใช่ไหมฮะในมหาลัยเนี่ยก็ก็มีความรักก็ก็มีการเล่นมีการไปชดทริปลองทริปไปเที่ยวไปสุขสนานเฮฮา มีคนซึ่งแบบต้องถูกรีไทร์ไปมีบางคนซึ่งแบบว่าเจ็บช้ำจากการที่
ครับ
มีความรักถึงการที่เข้ามาเรียนในมหาลัยการปรับตัวจากมัธยมมาสู่อุดมศึกษา
ครับ
มันเป็นเรื่องของเด็กบ้านนอกที่เข้ามาอยู่กรุงเทพเด็กกรุงเทพที่ต้องเข้ามาเรียนอยู่ร่วมกัน
อืม
กับเด็ก ต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆนะครับ
อืม
พวกนี้ชีวิตเขาเขาเขา โลกของวัยรุ่นเพิ่งเปิดขึ้นมา
ครับ
เพิ่งเปิดขึ้นมาพอเปิดขึ้นมาปั๊บชีวิตเขาก็จะมีความหลากหลายมาก
ครับ
มีความสุขสุขสันต์มี สามแยกปากหมามี ตรงจุดที่เป็นเรียกว่าเส้นทางเดินแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีกลุ่มของสาวงามมีกลุ่มของพวกนักกิจกรรมมีกลุ่มออกค่ายต่างๆ
ครับ ซึ่งนั่นเป็นส่วนหนึ่งของรั้วมหาลัย ความเป็นนิสิตจุฬาของของคุณอีทด้วยที่อยู่ในใน
ใช่แล้วเราก็มีเพื่อนในหลายมหาลัยก็ทำให้รู้จักว่าทุกมหาลัยนั้นก็มีความสุขมีความสุขมีความทุกข์มีอะไรที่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 มากกว่า
รั้วมหาลัยมาก่อน ครับ
เรื่องของการเรียนอย่างเดียว เราก็เราเอาชีวิตมหาลัยตรงนั้นนะฮะมาเขียนเป็นชุดนิยายชุดนิยายรักษา แล้วพอเขียนก็ดังขึ้นมาก็ดังมากๆดังมากๆก็มีคนก็ จะซื้อไปทำเป็นหนัง
ครับ
โดยที่ใช้ดาราเก่าๆเล่น
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งเราก็บอกเฮ้ยไม่ได้ นะฮะ คือถ้า ทำชื่อยารักษาก็ต้องเอานักศึกษาไปเล่นจริงๆชีวิตมันก็จะได้ เป็นจริง
ไม่งั้นภาพมันขัดแย้ง
ภาพขัดแย้งกันนะฮะก็เลยบอกว่าทำเอง
แต่ถือว่ากล้าหาญมากนะครับในยุคนั้นถ้าถ้าเรียกว่าเปลี่ยนกระแสเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยในยุคยี่สิบกว่าปีก่อนในการเปลี่ยนกระแสหรือว่าการการบูมกระแสอะไรขึ้นมาอันนึงคิดมากพอสมควรไหมครับตอนช่วงนั้น
คิดมาก
ครับ
ก็แต่เราอยากที่จะทำอยากเปลี่ยน คือคนที่อยากเปลี่ยน คือตอนนั้นทำงานบริษัทโฆษณา
ครับ
นะฮะก็ก็เป็นอะไรที่ที่ที่ก้าวหน้ารุ่งโรจน์อยู่ เลิกเลยลาออกไปเลย
เอาอย่างนั้นเลย
อ่าลาออกไปเลย <laughs> แล้วก็มาทำเป็นคือมาเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำในกองถ่าย เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการทำงานในการถ่ายทำภาพยนตร์
อืม
นะครับแล้วก็
จากเราซึ่งเป็นพนักงานในบริษัทโฆษณาซึ่งมีอนาคต
ใช่ครับ
พลิกชีวิตตัวเองลาออกมาเป็นเด็กยกน้ำ
ใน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 กองถ่ายหนัง
ในกองถ่าย
ครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเอ๊ะเขาทำงานหนังกันยังไง
มันคุ้มเหรอครับ
นะมันก็เป็นชีวิตที่น่าเสี่ยงน่าสนุกเพราะว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลง
อืม
หนังออกมาให้ออกมาเป็นในรูปแบบของ เอ๊ะทำไมไม่มีหนังวัยรุ่นเลยอ่ะไม่มีหนังให้วัยรุ่นได้ดูกันเลยอะไรเงี้ยฮะ เราดูหนังวัยรุ่นของต่างประเทศแล้วทำไมวัยรุ่นไทยหนังวัยรุ่นไทยไม่มีเหรอความสุขความสุขนั้นต้องมี
อืม
น่าจะมีบ้างก็เลยก็เลยทำออกมาทำออกมาแล้วก็เสนอโปรเจกต์ไปทางคุณเจียงทางเสเจียง
ครับ
คุณสมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐก็
ครับ
เขาก็
ยุคนั้นยุคนั้นเป็นสามมงคลฟิล์มแล้วใช่ไหมครับ
เป็นสามมงคลฟิล์มฮะ
เป็นสาม
เขาก็บอกว่าอ้าว ถ้า กล้าคิดมากล้านำเสนอมาใช่ไหมฮะกล้าที่จะไม่เอาค่าตัวไหมบอกกล้า
โอ้ต่อรองกันแบบนั้นเลย
นะฮะก็คือทำหนังก็คือไม่ต้องมีค่าตัวไม่ต้องมีอะไรก็ได้
แต่ไม่รู้สึกว่าถูกถูกเอาเปรียบเหรอครับ
ไม่เพราะว่ามัน
เจ้าของหนังบอกว่าคุณค่าที่ไม่เอาค่าตัว
เพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาเขาลงทุนมาเนี่ยเขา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 จะขายไม่ได้
ครับ
ฉายแล้วไม่มีคนดู
อืม
แต่เขาอะละลงทุนนะฮะลงทุนให้นะ
เรียกว่าเหมือนกับลงทุนร่วมกันล่ะ
ฮะก็ก็ ก็ถ้าได้ถ้าหนังมันได้ตังค์ขึ้นมาก็โอเคอ่ะค่าขนมไปกินนะ
ครับการ casting คนสมัยนั้นเนี่ยอย่างอย่างยุคนี้มีโมเดลลิ่งมีคนอะไรต่างๆคุณนี้ casting นักแสดงยังไงครับ
casting จากธรรมชาติในสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ
หมายถึงจะต้องไปนั่งแถวสยามรอคนผ่านไปผ่านมาหรือเดินเข้าไปในรั้วมหาลัยเลย
คือ ชีวิตเราอยู่กับมหาลัยเพราะฉะนั้นเรารู้จักกับหลายๆมหาลัย
ครับ
แล้วก็เราสร้าง เราสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วมี character ยังไงใช่ไหมฮะเราก็เราก็ไปมองอยู่หนึ่งในมหาลัยสองก็คือที่สยาม
ครับ
นะครับแล้วก็ มองดูแล้วก็ เลือกขึ้นมานะครับบางครั้งก็ก็เราต้องการคนจากมหาลัยศิลปากรจริงๆเราก็ไปเดินไปหาในตามมหาลัยศิลปากร
ครับ ก็ต้องเดินเข้าไปในมหามหาวิทยาลัยครับ
เดินมหาลัยหาคนผมยาวๆนะฮะท่าทางเซอร์ๆนะฮะแต่ท่าทางเซอร์ๆก็จริงมาจากบ้านนอกอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็ไปได้คนซึ่งผมเป็นผมยาวท่าทางแบบเออซื่อๆมาจากบ้านนอกอะไรเงี้ยฮะก็ก็ไปคว้ามา
ก็เดินเข้าไปคุยกับเขาเลยว่า
ก็เดินเข้าไปคุยนะฮะก็บอกจะเนี่ยต้องการเรามาร่วมสนุกกันไหมมาเล่นหนังกันไหมเงินค่าตัวนิดหน่อยนะอะไรเงี้ยเป็นค่าขนมกันนะเล่นกันนะ
ซึ่งณวินาทีนั้นเนี่ยพี่ยังไม่เรียกว่าเป็นผู้กำกับชื่อชื่อดังยัง
ยังไม่ไม่มีไม่ฮะยังไม่ได้เป็นอะไรเลยฮะ
ครับ แล้วน้องๆยุคนั้นเขาถามอะไรกลับมาบ้างครับคุยกันยังไงว่าอยู่ดีทำไมเขาถึงยอมที่จะ มาทำ
คือความเป็นชุดนิยายนักศึกษาเนี่ยเราดังมาจากคำจากการเขียนหนังสือเพราะฉะนั้นคนรู้จักศุภักษรจาก
ตรงนี้ ครับ อืม อืม
นิยายนักศึกษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในมหาลัยทุกมหาลัยก็รู้จักศุภักษร
อืม ครับ
พอศุภักษรจะเอานิยายนักศึกษามาทำหนังทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจ
ครับ
ทุกคนก็อยากมาร่วม
เขาเชื่อไหมครับว่าเราเป็นศุภักษรตอนนั้น
<laughs> ศุภักษรตอนแรกคนก็จะว่าเป็นผู้หญิง
ใช่
ก็ไม่เชื่อเสร็จแล้วก็ก็ก็เราก็บอกว่าเราเป็นเป็นเป็นคนจริงอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เขาก็โอเคเขาก็ประหลาดใจอะไรเงี้ยฮะก็คุยกันนะก็ทำงานก็ทำออกมา
การ casting นักแสดงในยุคสมัยนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาราส่วนใหญ่ก็จะเป็นหล่อเป็นสวย แต่ในยุคพี่เนี่ยต้องต้องยอมรับตรงๆว่าผมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ติดตาม ส่วนใหญ่จะออกมาในแนวน่ารักซะมากส่วนใหญ่
น่ารักแล้วก็ไม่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 เอาหล่อไม่เอาสวย
ดูได้นาน
อ่าคือเป็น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 ไปตาม character ที่เขาเป็นนะฮะ
ๆมีบุคลิก
นะฮะมีบุคลิกของเขาเอง
นะฮะมีผมแบบนั้นต้องหัวเราะแบบนี้ต้องเดินตึ๊ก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 เหมือนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะอะไรเงี้ยฮะตามตามตาม character ที่เขาเป็น มันจะง่ายกว่าในการที่เราจะเอาคนหล่อคนสวยแล้วมาดัดหรือมาแปลงให้เขาเป็นในอีก
อืม
character หนึ่งอะไรเงี้ย ในการที่เรามองแล้วว่าคนคนนี้เหมาะสำหรับ character สำหรับหนังเรา ก็จะง่ายในการที่เขาจะมาเป็นหรือมาทำ
ครับ
ครับ
ในยุคนั้นปกติแล้วผู้กำกับจะต้องมีเขาเรียกดาราคู่ขวัญ
ครับ
ดาราเขาเรียกดาราผู้กำกับคนนี้ไป กำกับเรื่องใดสร้างเรื่องใดต้องมีดาราคนนี้ไปด้วย
ครับ
พี่มีไหมครับ
คือ เป็นคนซึ่งไม่ยึดติดกับดารา
อืม
จะต้องสร้างดาราใหม่ขึ้นมาเสมอคือก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแต่ดาราที่มี เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นเป็น เอ่อถ้าถ้าถ้าบอกเป็นคู่ขวัญหรือเป็นคนที่เอ่อให้หนังมีมีมีภาพยนตร์มากที่สุดนะฮะก็คือคุณอรพันธ์พานทอง
ครับ อรพันธ์พันทองหรือพี่นิดที่เรารู้จักวันนี้ในโพลิพัสเจ้าของโพลิพัส
ครับ ครับซึ่งก็เป็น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 คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจในทางด้านงานทางด้านบันเทิงอย่างสูงในปัจจุบันนะฮะ
ครับ ผู้หญิงฟันกระต่ายสมัยนั้นหายากไหมครับไปเจอได้ไงครับย้อนให้ฟังสักนิดนึงเถอะว่าไปเจอคนนี้ดาราพันธ์ได้ไง
ก็ คนนี้เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียน ศรียา
ครับ
แถวอนุสาวรีย์พี่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวนั้น
ครับ อ่า
เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเห็นเด็กคนนี้น่ารักนะเด็กมัธยมอะฮะเป็นหน้าใสๆแบ๊วๆน่ารักแล้วก็
ครับ
ยิ้มพูดคุยเนี่ยโชว์ฟันกระต่ายเห็นชัดเจนเลยไกลอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มองดู character แล้วก็มีความรู้สึกเอ๊ะ เอ่อเทรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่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 น่ารัก
อืมอืม ครับ
แล้วเขาเป็นคนที่ใสเป็นคนที่แบบไม่มีจริตเป็นคนที่แบบอืม มีมีฟันกระต่ายออกมาแล้วแบบใครเห็นจะต้องสะดุดตาอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็เอาเอาเอา character ของความเป็นตรงนั้นเข้ามา แล้วก็เอาเข้ามาเล่น นะฮะ
ตอนนั้นคือคือมีหนังรออยู่แล้วแล้วไปหาหรือว่าเจอแล้วมาสร้าง
เจอแล้วมาสร้าง
เจอแล้วมาสร้าง
นะฮะเจอแล้วแบบว่าอืมผู้หญิงคนนี้น่าสนใจนะ แล้วก็ มานั่งคิดไงเอ๊ะ เขาเขาเขาความน่ารักของเขาเนี่ย เอ่อน่าจะน่าจะนำเสนอเป็นลักษณะอะไรยังไงใช่ไหมครับ ก็ไปคุยกับพี่พี่สันติสวยวิมล
ครับ
แล้วก็สร้างขึ้นมานะฮะก็
เรื่องเรื่องนั้นคือเรื่อง
วันวันยังวันอยู่
วันวานยังหวานอยู่ ซึ่งตอนนั้นแม็กอินทอชกำลังดัง
แมคอินทอชกำลังดังฮะก็คือว่าแมคอินทอชเนี่ยก็คืออ่าเป็นก็คือเราเปลี่ยนว่าจากการที่เอาเด็กในมหาลัยเนี่ยนะฮะก็คือก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนขึ้นมาก็เป็นเป็นคนซึ่งแบบมองกันว่าเออ เออศิลปินนักร้อง
ครับ
ก็เอามาเล่นได้
อืม
นะฮะและยุคนั้นก็ แมคอินทอชก็คือเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ซึ่งกำลังจะสร้างเพลงขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เอาเข้ามาแสดงแล้วก็เอาเพลงเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนางเอกก็ต้องมีความใสๆปิ๊งๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองที่น่ารักในขณะที่ วงแมคอินทอชก็เป็นวงที่ ใสๆมีความสุขมีอะไรน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
character ชัดเจน
character ชัดเจน
ผมเผ้าเหมือนกับบีเทิลสมัยก่อนเป็นบ๊อบเทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่าใช่ครับฮะ
แล้วก็เพลงก็ดังด้วย
อ่าก็ก็มาทั้งเพลงทั้งทั้งทั้งคน
ถือถือว่าวันวานยังหวานอยู่ที่ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมากใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องที่ประสบความสูงมากและคนยังจำได้ทุกวันนี้แล้วก็ยังเป็นอะไรประโยคที่สำคัญสำคัญอยู่ในทุกวันนี้
สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนังรักวัยรุ่นมันจึงมันจึงการยอมรับน้อยลงแล้วสุดท้ายหายไป
มันมากเกินไปฮะการที่มีหลายคนเข้ามาทำมาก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 แล้วก็ นำเสนอในในในเรื่องที่แบบ
อืม
มันไม่มันไม่จริงอ่ะมันไม่เรียวบ้างมันอะไรต่ออะไรบ้างมัน กลายเป็นอะไรที่ที่ เลอะเทอะไปมากไปอะไรเงี้ยฮะ คนดูก็เลยเริ่ม เริ่ม